ยิ้มกันแล้อยังจ๊ะยิ้มแล้วครับยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะทั่วโลกครับวันนี้วันที่สามสิบห้าครับนับจากวันเข้าพรรษาครับเหลืออีกห้าสิบสี่วันครับก็จะออกพรรษากันอีกแล้วรับผ่านวันปีใหม่มาได้กี่วันจ๊ะสองร้อยสี่สิบสี่วันครับ ใครสั่งสมบุญทุกวันบ้างสา,สาธุเราเกิดมาทำไมจ๊ะทำราณิพานให้แจกแสวงบุญสร้างบารมีครับปรานิพานอยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ภายในตัวของเราครับเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เหนือสะดือสองนิ้วมือครับด้วยวิธีการทําใจหยุดนิ่งเฉยๆครับใครบ้างที่ทาไม่ได้จ๊ะคนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทําครับคนดีๆอย่างพวกเรานี่ทากันได้ไหมจ๊ะทําได้ครับถ้าได้ทําทําไม่ได้เพราะไม่ได้ทําครับจ้ะก็จะต้องตอกย้ำำําซ้ําเติม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจให้เข้าใจแล้วก็ต้องครีบทำกให้ได้อย่างโดนจีกันเลยนะจ๊ะโต่เฉพาะนักเรียนใหม่ก็จะต้องศึกษาไว้ <c oughs> เพื่อการดำเนินชีวิตจะได้มีผิดพลาดเพราะความิีพราดเป็นอันตรายนังจะมีอบายทุกติวินิบาตนรกกเรตสุรกายสาัตว์เดรัจฉานกรองรับอยู่ เราจึงจัาเป็นจะต้องศึกษาไว้เพื่อเราจะได้ดําเนินชีวิตที่ถูกต้องถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะครับวันนี้หลวงพ่อก็ทําบุญสร้างหลังคามหารัตนวิหารกุรเพิ่มขึ้นอีก15ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล335ตารางเมตรสาธุ บูชาทมพระมงคลเทพวนีเพิ่มเป็นอีก15ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล335ตารางเมตรสาธุบูชาทมกัญญาจารมหารัตนอุปสิกขารจ์ขนุกยุงทำเพิ่มขึ้นอีก15ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล335ตารางเมตรสาธุทำกฐิน รายวันปีพุทธศักราช2 5 5 0เพิ่มขึ้นอีกสีกองสาธุกองที่3,20บูชาทรรมโดยคุณพ่อสกลกมิตส,สองวจรสีรอดและพี่น้องพร้อมคณะญาติมิตรสาธุกองที่3,21บูชาธรรมโดยคุณแม่งเง็กกี่แท่ตั้งเตอร์กฤิศดาทศน,นีจางใจหมดและครอบครัวสาธุกองที่322 บูชาทำโดยพระอาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้นำบุรุษประมภาคนครหลวงหกสธ<า>ุ<บ>กองที่สามร้อยยี่สิบสามบูชาทำโดยพระอาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้นำบุรุษประม ปัดเาวนาจอเจียร์ประเทศสหรัฐอเมริกาสาธุวันสุกที่ผ่านมาหลวงพ่อปล่อยปลาช่อนไข่หนึ่งร้อยสิบตัวสาธุปลาดุกห้าร้อยตัวสาธุปลาหมอร้อยยี่สิบตัวสาธุและเต่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวสาธุขออนุโมทนาสาธุการ ไอ้รวยเร็วร,ยรวยแรงรวยรวดรวยล้นฟ้ารวยทุกวันรลยมีอจจจนันแหลศจันทร์สะบ,บ้านหันแหลกนะลูกนะสาธุไอ้รวยบุญรวย,ยบารมีเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะสาธุขอแบ่งบุญนี้กันรียนอนุบาลฝันฝนฝินฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้ะสาธุาวันพุทธที่ 26กันยายนที่จะถึงนี้นะจ๊ะเป็นวันครูธรรมกายคือเป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมณีสดจันตสโรได้สละชีวิตบําเพ็ญสมณธรรมแบบทิ้งชีวิตที่ โบสถ์วัดโบสถ์บนบางกุเวียงจังหวัดนนทบุรีนะจ๊ะโดยท่านตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสมมวิเจ้าบรรลุก็จะไม่ลุกจากที่กับปลวันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันทาไ่ได้บรรลุธรรมก็ให้ตายซะเถอะ นี่คือสิ่งที่ท่านได้ตั้งสัตยาธิฐานอาไว้แล้วท่านก็ปล่อยชีวิตไปเลยจนกระทั่งในสุดทำความเพียรตั้งแต่ยามหัวค่ำยามเย็นหัวค่ำเลื่อยไปก็ทั้งค่อนคืนถึงได้ใจ หยุดนิ่งแล้วก็ตกศูนย์ดับบุกไปแล้วก็ได้บรรลุธรรมนะเจ๊ะเกิดขึ้นมาที่ใจหยุดใจนิ่งอย่างนี้แหละก็ทั่งได้บรรลุธรรมกายอะไรจากนั้นก็ได้ถ่ายทอด ธรมกายไปยังผู้มีบุญทั้งหลายทั้งเป็นครูด้วยทั้งเป็นนักเรียนด้วยคือศึกษาวิชาธรรมกายด้วยตัวงท่านเองแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้มีบุญทั้งหลายได้ศึกษาวิชาธรรมกายจนกระทั่งตกทอดมาถึงคุณยายจางเราแล้วก็มาถึงพวกเรานี้นะจ๊ะ เป็นวันที่26กันยายนนี้วันครูธรรมกายเราก็มากันเลยปีนี้ตรงกับวันพุทธครับไม่ใช่วันหยุดเช่นเดียวกับวันที่27ที่ผ่านมาวันธรรมชัยครับ <c oughs> ไม่ต้องลามาเลยมาเลยนะจ๊ะหรือกี่วันจันเนี่ย ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่วันนี้ไปทำความดีให้เยอะๆให้เ <c oughs> <c oughs> จ้านายภูมิขา้าพรจชาเพื่อร่วมง,งานได้เห็นผลงานที่ดีๆของเราที่เราทุ่มเทชีวิตจิตใจในการทำงานในทุกๆหน่วยงานพราะถึงวันนั้นเรามาจะ <c oughs> เป็นวันสว่างของโลกและจักรวาลของธาตุ <c oughs> ของธรรมเป็นวันสำคัญถ้าไม่มีวันนี้ เมื่อ90ปี90ปครับ90ปีที่แล้วก็คงไม่มีวันนี้สำหรับเราเพื่อนดังนั้นไปทำความดีแซะพอถึงวันนั้นไม่ต้องลามาเลยครับและ24วันในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกเหนือจากเป็นวันสายการบรรลุธรรมที่เราตั้งมโนปณิธานตั้งแต่ต้นรรวันสาย่าจะปฏิบัติทรรมกันอย่างเต็มที่ให้บรรลุ ทมที่มีอยู่แล้วภายในตัวของเราให้ได้เราก็ต้องรักษาใจใสๆแล้วก็ปฏิบัติธรรมเป็นปฏิบัติชาชาประเดิบคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะเพราะสิ่งที่ท่านชอบมากที่สุดคืออยากให้พวกเราปฏิบัติธรรมอยากได้เห็นในสิ่งที่ท่านได้เห็นอยากให้รู้ในสิ่งที่ท่านได้รู้อยากให้เป็นในสิ่งที่ท่านได้เป็น นี่คือหัวใจอันประเสริฐของท่านเดียวในยุคข,ของท่านนั้นท่านไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างจะมาสร้างตอนช่วงบั้นปลายของชีวิตสร้างดูเหมือนแค่โรงเรียนปริยัติธรรมเท่านั้นแหละสนับสนุนการศึกษาพราบาลีแม้ว่าจะมีหลายท่านไปขาบเรียนท่าน ให้ท่านได้สร้างถารวัตถุอะไรในวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านจะพูดสันส้นๆว่าส,สร้างมาอะไรก็สร้างได้วะสิ่งที่ท่านอยากจะสร้างจริงคืออยากสร้างคนให้ได้บรรลุธรรมกายนี่คือความตั้งใจจริงท่านและท่านไม่ไปค้างคืนที่ไหน ท่านบอกว่าจะมุ่งมั่นปราบมานประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อไม่เหลือเศษให้ได้ถ้าหากว่าปราบมารไปยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ท่านจะยอมตายเช่นเดียวกับวันบรรลุธรรมกายนี่แหละท่านจะเป็นสมพานอยู่ที่วัดปากน้าบัิเจริญนี่ไม่ไปไหนไม่ไปแรมราตรีที่ไหน จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่ภายในหยุดในหยุดเรื่อยไปนี่คือมโนปณิธานของท่านนะจ๊ะสร้างอะไรก็สร้างได้ว่นี่ถาวรลวัตถุแล้วก็ถ่ายทอดความรู้กันเรื่อยมาบัดปักน้ำพื้นที่16ไร่ อทุกวันนี่คุยยายอาจารย์ขอเราท่านบอกว่าย่งกระปาหุรัสเนี่ยคือาหุรัตส,สมัยก่อนเป็นศูนย์การค้าแหละจะมีคนไปเยอะแยะซื้อหาข้าวของอะไรต่างๆที่นั่นวัดปากน้ำคนแน่นรากัะเพาหุรัตนั่นแหละแต่ไม่ได้มาซื้อของแต่ก็ มาศึกษาธรรมะปฏิบัติกับท่านก็ขอบารมีท่านเป็นที่พึ่งให้ช่วยทุกมนุษย์ในทุกเรื่องเลยทุกเรื่องจริงจร,งจรงิมากราบเรียนท่านขอบารมีท่านท่านก็จะรับแขกเป็นช่วงๆแม้เวลาฉันเนี่ยครบฉันเนี่ยแขกพูดอะไรมาขอบารมีท่านเนี่ย็จะอันเคี้ยวไปดี หูฟังไว้ด้วยถึงตอนไหนสำคัญท่านกระสั่งงานผู้ที่ได้ธรรมกายถ้าอันไหนเป็นพิเศษท่านก็นจะสั่งเออแก่เขาตรงนั้นแก่เขาตรงนี้ฝากก็เคี่ยวไปนะฉันแลวท่านกระสั่งไปจะมีผู้ที่ได้บรรลุวิชาธรรมกายก็จะไปนั่งอยู่ใกล้ๆท่านแล้วก็ ทำอย่างเนี้ยเรื่อยมาเลยไม่สร้างอะไรเราก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้หลวงพ่อก็อยากจะทำอย่างนั้นเดินตามรอยเท้าท่านไม่อยากสร้างอะไรเลยนี่เป็นความสัตย์จริงเลยตั้งแต่บวชมาก็าไม่คิดอ่ะไม่จะสร้างอะไรแต่ก็ยังไม่กล้าพูดว่าสร้างอะไรก็สร้างได้วะ <laughs> พอเพิ่งมานี่รู้สำนึกในตอนนี้รู้งี้ไม่สารางรู้ก็ดีเนี่ยปล่อยให้โตโตเตะไปเนาะที่นี้มันอยู่ในช่วงที่เราต้องขยายวิชาท่านไปตามผังที่ท่านไี้ตั้งเอาไว้เราจะขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกท่านก็ฝากข้อความนี่ไว้ให้กับ ุณยาอาจารย์ของเราว่าที่ทางนั้นเป็นต้นต่อจะต้องแตกต่อไปเนี่ยนั่นต้นต่อของความรู้วิชาธรรมกายเรามารุ่นแตกต่อแล้วก็ตั้งมาอย่างเงี้ยม,มันก็ค่อยสร้างไปเรื่อยๆเพราะคนมันก็เต็มเรื่อยๆอผู้มีบุญก็มาเรื่อยๆมากันเยอะยะ นี่เราดูสิมันจะสภาธรรมกายสาธุนเหลียวซ้ายแหลกขวาเห็นไหมตึมเลยครับซาทูล้วนแต่ผู้มีบุญนั่นน่้นี่ไงซาทีนี้สมมุติเราไม่สร้างเนี่ยเราไม่มีหลังคาเนี่ยนะเออเราสังเกตแดดแม้ตอนนี้จะยามเย็นเนี่ยครับลองไปนั่งสักชั่วโมงดูสิเออเราจะรู้สึกเลยครับหนึ่งชั่วโมงนี่นี่แหละใช่ จงจำเป็นก็ต้องสร้างสร้างก็เอามาใช้งานมาทำงานเพื่อขยายวิชาธรรมกายเพราะท่านเสียดายว่ามนุษย์เกิดมาแล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีธรรมกายอยู่ในตัวซึ่งเป็นแหล่งที่รวมของสิ่งที่ทุกคนแสวงหาเพราะทุกคนถูกพปายมาหลอกล่อไปแสวงหาสิ่งอื่นซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ตัวต้องการแต่ตัวเข้าใจผิดว่า สิ่งที่สแสวงหานอกตัวนั้นคือเป็นสิ่งที่ตัวต้องการจริงๆและในสุดก็เหลวล้มเหลวรกระทั่งละจากโลกนี้ไปถ้าไม่อยากให้ตายฟรียายทุกคนนี่ซึ่งมีธรรมกายอยู่ตัวแล้วได้บรรลุธรรมกายแต่ว่าเมื่ออายุสังขารท่านได้แค่นั้นท่านก็ฝากต่อนี่แหละจ้ะพระนี้จึงสืบทอดตกมาถึงบุรญายอาจารย์และก็มาถึง หมู่คณะของเรานี่แหละซึ่งแต่ละสิ่งในวัดที่ขยายก็ขยายตามความจําเป็นครับรองรับธรรมจ๊ะยเนี่ยแล้วทําไปใช้ไปเรายังไม่เสร็จอะไรสักอย่างดูที่พื้นเด้ใช่ครับเรานั่งบนพรมหรือบนอะไรนะเนี่ยซาแลนอาจารนี่ซึ่งบางทีมันก็มีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดอะไรต่างๆแต่เราก็นั่งยิ้มกันได้ <c oughs> นี่โดยไม่คำานึงถึงว่า ก็มานั่งอาบุญนี่ไม่ได้มาสแสวงหาความสะดวกสบายถ้าสะดวกสบายอยู่บ้านดีกว่าเราจะมาอาบุญังไม่ต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ก็มากันทำไปใช้ไปกันอย่างเนี้ยเรื่อยมาตั้งแต่อยู่ในวัดนั่นแหละที่เคยเล่าให้ฟังมันค่อยๆโตขึ้นนะแล้วก็ต่อมาก็ตัวโตวอย่างพวดพลาดกระทันหัน โตไปเรื่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นนะระหว่างที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเริ่มต้นมาดีความยากลำบากทั้งสิ้นเห็นนั่งยิ้มยิ้มอยู่อย่างนี้นะจ๊ะได้ผ่านความทุกข์ยากมาทุกขั้นตอนอตั้งแต่เริ่มบวชวันแรกต่างจากพระเด็วคุณหลวงปู่คือ ท่านบอกท่านบวชวันหนึ่งลุกขึ้นอีกวันหนึ่งปฏิบัติทำเรื่อยมาไม่เคยขาดไปแต่วันเดียวอของหลวงพ่อนะเจ๊ะบวชวันหนึ่งลุกขึ้นอีกวันหนึ่งสร้างเรื่อยมาเลยนี่จ้ะยังไม่จบสักทีเลยสร้างทั้งวัตถุสร้างทั้งคนครับก็เพื่อจะทําความปรารถนาของท่านในสมหวังสาธุความปรารถนาสมหวังของท่านสมหวัง ก็แปลว่ามนุษยาชาติทั่วโลกสมหวังเราความปรารถนาของท่านมีเพียงประการเดียวคืออยากให้มนุษย์ทุกคนในโลกเขาถึงธรรมกาย mm hmm. นี่แหละจ้ะต้องการทําความปรารถนาของท่านให้สมหวังในชีวิตนี้ต้องการสมหวังอย่างสองสองอย่างคือหนึ่งอยากให้ความปรารถนาของยายอาจารย์สมหวังคือท่านตั้งใจว่าสร้างวัดเสร็จแล้วจะฉลองวัดแต่ท่านละสังขารไปก่อนเราจะไม่ได้ฉลองเลย พอกัดฉลองว่าเมื่อทุกอย่างเสร็จรียบร้อยแล้วเราก็จะฉลองครับนี่มัเสร็จรการที่สองอยากธรรมนปฏิทายของพระเดชคุณหลวงปู่ที่อยากให้ทุกคนในโลกนี่ไม่ตายฟรีได้เขาถึงธรรมกายตรงนี้เลยจ้ะเพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมานี่เจออุปสรรคมาตลอดทุกวันรับทุกวัน กคือเลยเนี่ยเอยอุปสรรคไม่อุปสรรคภายในก็อุปสรรคภายนอกอุปสรรคภายในคืออะไรความแก่ความชรามันมาเยือนอยู่เรื่อยๆมันก็เป็นอุปสรรคในการที่จะทําทงานจะอุปสรรคภายนอกค็เรื่องราวอะไรต่างๆก็เยอะแยะมันมีมาตั้งแต่วันเริ่มบวชมาเรื่อยๆเนละเหมือนของคู่กันเลยเคียงข้างกันมาเลยนะมันแปลกดี ไม่ต้องไปทำความชั่วอะไรแค่ทำความดีอย่างเดียวนี่แหละครับเดี๋ยวมันมาเองนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีมาม่เหมือนความแก่ความชราเนี่ยยุ้ยเฉิมก็มาทุกวันเลยครับอย่างที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะนี่คือสิ่งที่เจอะเจอมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นปัญหามีเราก็แก้กันไปงานก็ทำไปบุญก็สร้างธรรมะกรนน่ง ดังนั้น26วันนี้เราจะบูชาทำท่านเราก็ต้องนั่งปฏิบัติธรรมะให้เต็มที่ลับผาภาษามากี่วันแล้วจ๊ะสาสบห้าวันสาสบห้าวันเนี่ยบางคนเนี่ยที่ขึ้นมาถวายถามดูก็บางคนก็บางวันก็ขาดเห็นไหมนี่บางวันไม่ขาดแต่ว่าน้อยกว่าบางวันอะไรอย่างนี้ ไะนั่นยี่สิบสี่วันนี้นะจ๊ะบูชาทรท่านเราตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เต็มที่จะได้ถูกใจท่านเพราะท่านอยากให้เราปฏิบัติธรรมอยากให้เราเข้าถึงธรรมเนี่ยเราก็ทําสิ่งที่ท่านอยากได้เนี่ยถ้าผู้ให้ผู้รับตรงกันเป็นมหาคุศลครับแล้วเรา,เรา,เราบรรลุธรรมเนี่ยสิ่งที่ท่านฝากไว้อยากให้เราบรรลุธรรมถ้าเราบรรลุธรรมแล้วใครได้เราได้เราได้จ้ะท่านพูดฝากถ้อยคำเอาไว้เพื่อให้เราได้ เพื่อเราสมความปรารถนาไม่ใช่เพื่อใครเลยเพราะนั้น24วันนี้ทำกันให้ให้ดีให้ให้เต็มกำลังเลยในจารนการเพื่อปฏิบัติธรรมแล้วก็วันครูธรรมกายเมื่อ90ปีที่แล้วเนี่ยท่านอุทิศชีวิตเพื่อบรรลุธรรม เราก็เหมือนกันเลย24สบสี่วันนี้ก็ต้องอุทิศชีวิตท,ทำโมดูลให้บรรลุสาธุเก้าสิบปีที่แล้วกราบท่านอุทิศชีวิตเพื่อบรรลุธรรมของเรายี่ี่วันนี้นะต้องอุทิศชีวิตท,ทำโมดูลให้สำเร็จเพื่อบรรลุ <c oughs> ให้บรรลุให้ได้นะ <c oughs> ท่านบรรลุทำแต่เราทำโมตุนให้บรรลุครับถ้าใจสองเราตรงกันนี่ท่านบรรลุด้วยเราบรรลุด้วยดีดไหมจ๊ะดีครับจ้าบรรลุทมภายในด้วยบรรลุเป้าหมายลังคามหารัตนวิหารกันถ้าได้แล้วก็เราจะมีความลื่มปิติใจมากเลยดังนั้นยีสิบสี่วันนี้จะนั่งธรรมะกันให้ดีให้ใจใสใสแล้วก็ปัจจัยใสแล้วทุกวันทำหน้าที่กัน ทำหน้านที่เลยทั้งทําด้วยตัวเองแล้วก็ไปช่วยคนอื่นมาทําโมดูลหลังคามหารัตนวิหารกดให้สําเร็จได้เป็นอัศจรรย์กันเลยนะจ๊ะสาธุวันที่สําหรับผู้ที่จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดและสวนป่าหิมวันก็สวนพนาวัดจํานวน360ท่านกับร้อท่านก็ให้ตั้งใจใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นประโยชน์เพื่อการ ปฏิบัติธรรมให้ศึกษาหลักวิชากันให้ดีนะจ๊ะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรแค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายจยิตใจภายในแล้วก็เป็นผู้ดูที่ดีดูสิ่งที่มีอยู่ที่กลางกายกลางท้องเรามีความมืดให้ดูก็ดูความมืดมีความสว่างให้ดูก็ดูความสว่างมีภาพให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นดูก็ไปข้างในดูไปเรื่อยๆเป็นผู้ดูที่ดีอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวก็จะสมความปรารถนาทุกท่านแล้วก็อย่าลืมลงมาแล้วก็อย่างน้อยนำดวงใสใสรือองปราใสๆมาฝากหลวงพ่อกันทุกๆท่านนะจ๊ะสาธุวันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออุทวยพลให้ลูงทุกคนนั่งประพีบ หลับตาพนมมือเพืบำรอมกันนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาแนด่ดีปัจจุบันกระทั่งถึงวันนี้ว่าเราเป็นดวงบุญใสตใสอติดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะทําใจของเราให้ชุ่มชุมให้ติดเป็นนิสัยเลยชุ่มชื่นเบิกบานส,สบาย อนุภาพบุญบาร,รมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดขอมาสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ท้วนในอายตนะนิพพานบาร,รมีธรรมของพระปัจเจกพระเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลายบาร,รมีธรรมของเดี๋ยวพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมนีสดจันทะสะรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของวิญญาณใจมหารัตนออบาสิกาจากรกนยูงและมหาธาบารมีศีบารมีเนคขมะปัญญาวริยะคันติสัจตจิฐาเมตตาวเวขาบารมีที่ได้สังสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์สร้างบารมีเรื่อยมานับพบนับชาติเป็นทวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้จะมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจ,จใาใจธาตุธรรมเจักิรูให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นท่าของพยญามารให้หลุดพ้นจากวิบัติบาศศิธิ์ i, วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกรกภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมดให้ลูกทุกคนสมบูรณ์เป็นมาหาสมบัติจักรพตักไม่พรองติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมให้สมบูรณ์เป็นมาหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีจะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสมมาอาชีวะไปประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรง,งามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นมหาเศรษฐีคู่บุญคำ้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย อรรมนใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเรดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้นจะมีสุขภาพร,ร่างกายที่แข็งแรงอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายอาคีภัยจรภัยราชภัยภัย,ย,ยทุกชนิดจะได้มากรมกลาย ให้พบปาแตสิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองจะเป็นบรรมชิีก็ขอยที่สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฟังจะได้มีสิ่งใดมาขัดขวางในหนทางแห่งการสร้างบารมีให้เป็นเนื้อนาบุญปนยพุทศาสนาปฏิบัติธรรมะก็ขอยได้พบพระธรรมกายจะศึกษาเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แตกฉานทั้งปริยัตปฏิบัติปฏิเวทจะเทศนาก็ให้เพระเบื้องต้นทามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอัฏฐะและวิญญาณชนะใครได้ยินได้ฟังธรรมขอยดับรุธรรมกายความปรารถนาในกระตามที่ลูกทุกคนในตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้วเป็นใบประการสร้างบาร,รมีขอความปรารถนานี้จงเป็นผลสําเร็จจงเป็นผลสําเร็จจงเป็นผลสําเร็จในอนุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์จงทุกประการเธอสา อูทรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอรทรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิพุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากดิโตภักควาตาธรมโมสวากดิโตภักควาตาธรมโมธัมมังนัมสัมมิธัมมังนัมสัมมิธัมโมเมนะโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิสังฆังนมามิสังโฆเมนะโพระสฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพอ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพลียงกันนะครับกรากรากราขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรในสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนาให้มีดวงตาเห็นธรรมได้กล่าวถึงมัธรรมกายมีมหาสมบัติจกักรพรรดิมากมายที่ตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระตั้งถึงที่สุดแห่งธรรม เอสาธุเด <ừ> ี๋ยวหยุดฟังธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะชีวกันนะจ๊ะ